เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น เจ้าประคุณ somdetphramahathirachan กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในฐานะประธานอบรมประชาชนกลาง อปก พร้อมคณะ ในวาระเดินทางปฏิบัติศาสนกิจ เจริญศาสนสัมพันธไมตรี ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ ห้า ถึง แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์ชิงโจว หอประติมากรรมพุทธศิลป์ พิพิธภัณฑ์มณฑลชานตง เพื่อเยี่ยมชมงานพุทธศิลป์ และศึกษาประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา ที่บอกเล่าผ่านงานศิลปะทางพระพุทธศาสนา ที่เก่าแก่มีอายุยาวนานนับพันปี พิพิธภัณฑ์ชิงโจว ตั้งอยู่ในเมืองชิงโจว มณฑลซานตง ห้องนิทรรศการของพิพิธภัณฑ์ครอบคลุมโบราณวัตถุทางวัฒนธรรม เช่นเซรามิก สำริด การประดิษฐ์ตัวอักษรและภาพวาด งานแกะสลักหิน หยก และพระพุทธรูปสำคัญ พระพุทธรูปสำคัญที่จัดแสดงแบบถาวรณพิพิธภัณฑ์ซิงโจวนั้น เป็นโบราณวัตถุนับพันปี ที่ขุดพบจากซากปรักหักพังของวัดหลงซิง ในเมืองชิงโจว โดยส่วนใหญ่เป็นรูปปั้นพระพุทธรูปสมัยราชวงศ์ฉีเหนือ ซึ่งมีเสน่ห์อย่างยิ่ง โดยเฉพาะรอยยิ้มบนใบหน้าของพระพุทธรูป มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบตะวันออก ที่แฝงไว้ด้วยความลึกลับและงดงาม จึงได้รับการขนานนามว่าเป็นสไตล์ชิงโจว พิพิธภัณฑ์ชิงโจวมณฑลซานตง เป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ทั่วไประดับท้องถิ่นที่สำคัญของจีน มีชื่อเสียงในด้านการสะสมวัตถุทางวัฒนธรรมที่อุดมสมบูรณ์ และคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่โดดเด่น โดยเฉพาะการค้นพบพระพุทธรูปจากวัดหลงซิง ซึ่งสร้างความตื่นตะลึงไปทั่วโลก ประติมากรรมทางพระพุทธศาสนาจัดแสดงถาวรในพิพิธภัณฑ์ชิงโจว ในห้องจัดแสดงพิเศษภายใต้หัวข้อ รอยยิ้มแห่งชิงโจว เมืองชิงโจวเป็นหนึ่งในเก้าเขตของจีนโบราณ มีรากฐานทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นเป็นต้นมา ซิงโจวเป็นหนึ่งในเขตเมืองโบราณ ที่เป็นศูนย์กลางทางการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของมณฑลซานตง พิพิธภัณฑ์ซิงโจว ก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า โดยอาศัยทรัพยากรทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชิงโจว เช่นซากวัดหลงซิง วัตถุทางวัฒนธรรมจากวังหึง เป็นต้น และได้รับการส่งเสริมพัฒนามาเป็นลำดับ สถานที่ตั้งปัจจุบันสร้างเสร็จในปีคริสตศักราช สองพันแปด ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองโบราณชิงโจว ประติมากรรมทางพระพุทธศาสนาในพิพิธภัณฑ์ซิงโจว เช่น พระพุทธรูปจากวัดหลงซิง ค้นพบพระพุทธรูปหินจำนวนกว่า สี่ร้อย องค์ จากสมัยเว่เหนือถึงส่งเหนือ ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยเว่เหนือ เว่ตะวันออก และฉีเหนือ ได้รับการยกย่องว่าเป็นการค้นพบทางประวัติศาสตร์ศิลปะจีนที่สำคัญที่สุดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ วัตถุทางวัฒนธรรมจากวังหึง ศิลาจารึก เครื่องสำริดเป็นต้น ที่เหลือจากวังหึงสมัยราชวงศ์หมิง และวัตถุสะสมอื่นๆรวมถึงเครื่องสำริด ภาพเขียน ลายมือ เครื่องเคลือบ หยก เป็นต้น ครอบคลุมวัตถุทางวัฒนธรรมตั้งแต่ยุคหินใหม่ จนถึงราชวงศ์หมิงและชิง คุณค่าทางโบราณคดีและศิลปะ การค้นพบพระพุทธรูปจากวัดหลงซิง ช่วยเติมเต็มช่องว่างในประวัติศาสตร์ศิลปะพุทธศาสนาของจีน ลักษณะเฉพาะของผ้านุ่มบางแนบกาย และใบหน้ายิ้มแย้ม สะท้อนให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างศิลปะจีนและต่างประเทศ เช่น ศิลปะคุปตะของอินเดีย กับศิลปะดั้งเดิมของจีน ในช่วงเวลาตั้งแต่สมัยเว่เหนือถึงฉีเหนือ ได้รับการจัดให้เป็นหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีสำคัญ หนึ่งร้อย ลำดับของจีนในศตวรรษที่ ยี่สิบ พระพุทธรูปบางองค์ยังคงสีและทองที่ปิดไว้ มีความสมบูรณ์ในระดับที่หาได้ยากในโลก พิพิธภัณฑ์ซิงโจว แสดงประติมากรรมทางพระพุทธศาสนา จัดแสดงพระพุทธรูปจากวัดหลงซิง เป็นแกนกลาง แสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์อันรุ่งเรืองของเมืองชิงโจว ในฐานะศูนย์กลางระดับภูมิภาคโบราณ ประติมากรรมทางพระพุทธศาสนาในพิพิธภัณฑ์ซิงโจวนี้ มีทั้งคุณค่าทางสุนทรียภาพและวิชาการ เป็นหน้าต่างสำคัญสำหรับการทำความเข้าใจวัฒนธรรมพระพุทธศาสนาอันยิ่งใหญ่ ในสมัยราชวงศ์เหนือซานตง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน